10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเด็ดไอเดีย ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับไอเดียใหม่สดๆ ที่ไม่ต้องก๊อปปี้ใคร ในชื่องานว่าบุรพา Music Festival 2009 จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนติดตามชมช่วงหน้าครับ ตอนนี้ผมได้มาอยู่หน้าบริเวณงานบุรพา Music Festival วันนี้เราจะมาชมละครเรื่องสุดปรารถนาจะสนุกมากขนาดไหนตามผมมาเลยครับ
รู้สึกดีดีดีมองเธอเดินมาก็รู้สึกดีดีดี มองเธอเดินไปก็รู้สึกดีดีดีที่มีคนสวยเดินผ่านฉันมาคนสวยเดินผ่านฉันไปให้ฉันมองก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเธอไม่ยิ้มตอบ ก็พอจะรู้อยู่ เธอเองก็มีคนที่รู้ใจและฉันเองก็เช่นกันนี่เลยไม่ใช่เพลงรัก นี่ไม่ใช่เพลงซึ้ง ไม่มีคำว่าคิดถึงไม่เลยไม่เลยมันไม่มีมันไม่มี
เรื่องหลังคาบ้านเรื่องอ้อที่ประตู แล้วก็อีกเรื่อง
ชักโครกใช่ไหมล่ะคะดิฉันบอกเลยไหมคะว่าดิฉันน่ะรู้งานทุกอย่าง
โอ้แล้วคุณทำงานอะไรเหรอครับ
นั่นสิคะคุณทำงานอะไรกันคะ เดี๋ยวนะคะ เอ๊ะทำอะไร เอ๊ะทำอะไร ก่อนอื่นนะคะดิฉันก็เป็นนายกสมาคมสตรีพิทักษ์วัฒนธรรมไงล่ะคะ อุ๊ยเด่นที่สุดในประเทศไทยนะคะ ขนาดหมอที่ออกรายการทีวีบ่อยๆเรื่อง โรคประสาทนะคะ โอ้จริงๆโอ้จริงๆ โอ้โห เขาสั่งให้คุณมาเหรอ
ใช่ครับ
ของแท้หรือเปล่านะ
โอ้ยายก็ผมก็รูปร่างหน้าตาดีขนาดเนี้ย ผมก็ไปเล่นกล้ามเพิ่มนิดหน่อยครับ
อ๋อ
ครับวันนี้ก็สนุกมากครับละครเรื่องนี้ครับ แล้วผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างผมนี่ก็คือผู้กำกับละครเรื่องสุดปรารถนาครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อวิสาขาแซ่อุ้ยนะคะ ชื่อเล่นชื่ออุ้ยนะคะ เรียนอยู่ปี 4 การแสดงและกำกับการแสดง คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาดนตรีและการแสดงค่ะ
ครับคุณอุ้ยครับคุณมีความคิดหรือว่าไอเดียเด็ดๆอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างละครเรื่องนี้ครับ
ก็ที่คิดไว้เลยนะคะ ก็คืออยากให้คนดูเนี่ยได้ดูงานที่แตกต่างออกไปนะคะ และละครที่ทำเนี่ยเป็นละครแนว absurd เป็นละครที่ค่อนข้างเข้าใจยากพอสมควรละครไม่ได้สื่อสารออกมาตรงๆ แล้วคนดูเข้าใจเลย แต่ว่าเราเปิดโอกาสให้คนดูได้แชร์ความคิด ได้คิดและแก้ไขปัญหาไปกับตัวละคร แม้กระทั่งตอนจบของเรื่องเนี่ย เราก็ไม่ได้บอกตรงๆว่าละครเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น แต่คนดูก็จะได้ใช้มุมมองของตัวเองในการตัดสินว่าตัวละครแล้วก็เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น ประมาณนี้
ครับ แล้วเราก็จะมาสัมภาษณ์กับนักแสดงนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อนาย Preeyakarn Rodkaew นะครับ ครับ
รับบทเป็นอะไรครับ
ในเรื่องสุดปรารถนานะครับ รับบทเป็นพ่อครับ แล้วก็คือชื่อในเรื่องเนี่ยก็ชื่อว่าพ่อด้วยครับ
ครับ แล้วรู้สึกไงที่ได้รับบทเป็นพ่อเนี่ยครับ
รู้สึกอย่างไรก็สำหรับเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าเป็นละครแนว absurd ก็ยากโดยแนวละครอยู่แล้ว แล้วก็ character ของพ่อเนี่ยก็จะเป็นคนพูดเหน่อพูดสุพรรณมีความผิดปกติที่ขา เดินก็ตัวโก่งนิดๆทุกอย่างเป็นอุปสรรคหมดเลย ก็ทำให้ตัวเรารู้สึกว่าเราต้องพัฒนาฝึกซ้อม แล้วก็อะไรนะเรียนรู้กับการเป็นนักแสดงบนเวทีมากขึ้น ก็รู้สึกดีใจมากๆ
ครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้กำกับละครเรื่องสุดปรารถนาแล้วก็นักแสดงด้วยครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับเป็นไงบ้างครับกับช่วงเด็ดมิวสิกในวันนี้ และในช่วงหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับช่วงไอเดียเด็ด จะมีไอเดียอะไรเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ตามชมช่วงหน้าครับ ครับสำหรับช่วงเด็ดไอเดียผมขอฝากข้อคิดไว้ให้เพื่อนๆว่าหยุดคิด หยุดฝัน หยุดสร้างสรรค์เท่ากับตายสำหรับวันนี้ผมขอลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
แบ่งปันกันไป